40 บาท ไม้ละ 20 ไม้ละ 2 ไม้ละ 10 บาท เอามา 20 บาท 20 บาทเด้อ
เออ 30 บาท
โอ้ย อย่าเอาไป มันสิขาดเอื้อย
ไปย่าง ย่างไปเลาะ เลาะ
ไปหัน ถูกไปผุน
ไปบุญมาซื้อเด้อ แม่ก็จะขายซื้อหน่อยค่ะ
เหียบ่ได้กินน่ะ อย่าไปกินได้ ลุงได้มากินได้น่ะ
ซื้อใส่ปิ้งย่างนั่น
ปิ้งหมูแดงเหลือหน่อยเดียว เต๋าข่อย
ทั้งหมด
เอาอันนี้จักบาท 5 บาท 5 บาทนะ เอา
ห้าไม้ค่ะ
เอา เอา เฮ้ย ไปบูจะเฮ็ด อันนี้ค่ะ ทั้งหมด 180 ค่ะ โอ้ย อันนั้นมันเบิดเป็นพันคุณได้น่ะ เอา
ซื้อของตลาดวันเสาร์บ่
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ มา
ขายทุกมื้อ
เอ้า ใส่ถุงให้หนูค่ะ
ขายทุกมื้อเลยพี่น้อง
ใส่ถุงค่ะ ไม่ต้องใส่ค่ะ ฉันจะเอาคืน เพราะว่าร้านฉัน เออ มา สิเอา สิ
มีเอาถุงไปคืนมา เอาของไปกิน
นี่มีปิ้งปลานำเด้อ
เรื่องแล้วพอดีไป
ปิ้งปลากะมีเด้อ ปิ้งปลากะมีเด้อ นี่นะคะ บอกภาษาลาวจ้า บ่ได้บอกภาษาไทยเจ้า
นี่นะคะ
ภาษาลาว
ซื้อหน่อยค่ะ
ภาษาลาว ซื้อแน่